สวัสดีค่ะ ร้านลูกไม้ไทยค่ะ วันนี้มีเสื้อลูกไม้มาลงใหม่นะคะ เป็นลูกไม้ใยบวบปักเลื่อมค่ะ ลายมาใหม่ล่าสุดเลย นี่ลายสวยมากเลยค่ะ ปักเลื่อมนะคะ เนื้อลูกไม้นุ่มมากเลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นคอกลมค่ะ แต่งระบายลูกไม้ตรงคอนะคะ นี่ค่ะ แขนสามส่วนต่อระบายสองชั้นค่ะ เนี่ยค่ะ ผิวๆเลยนะคะทรงเข้ารูปค่ะ มาดูด้านหลังค่ะ ด้านหลังจะเป็นซิปนะคะ รูดขึ้นมาค่ะ สะดวกในการใส่ค่ะ มีซับทั้งตัวนะคะ เนื้อลูกไม้นุ่มไม่คันนะคะ รุ่นนี้นี่ค่ะ ใส่เข้าทรงสวยค่ะ แขนสวยมากเลยค่ะ ค่ะเป็นแขนสามส่วนนะคะ ค่ะ มีสีมาตามนี้เลยนะคะ ค่ะ มีสีเขียวน้ำทะเลค่ะ สีแดง สีครีมนะคะ สีกลีบบัว สีขาว สีชมพูค่ะ แล้วก็สีบานเย็นค่ะ ค่ะ สวยทุกสีเลยค่ะ เรียบหรูมากๆเลยค่ะ ค่ะ ใส่ได้ทุกงานเลยนะคะ งานบวชงานแต่งได้เลยค่ะ ค่ะ รุ่นนี้ขายอยู่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ลด สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ บาทนะคะ ช่องทางในการเลือกดูค่ะ ช่องทางแรกเข้าไปใน Facebook พิมพ์ร้านลูกไม้ไทยจันทร์ทับทิมนะคะ ช่องทางที่สองเข้าไปใน YouTube ค่ะ พิมพ์ร้านลูกไม้ไทยเข้าไปได้เลยค่ะ ใน YouTube จะมีทั้งแบบเสื้อกระเป๋าถือพร้อมกับผ้าถุงนะคะ ช่องทางที่สามเป็นไลน์ส่วนตัวของแม่ค้าค่ะ พิมพ์เบอร์มือถือ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด สาม เก้า สี่ ห้า ห้า แอดไลน์เข้ามาได้เลยค่ะ อาทิตย์หน้าแบบใหม่เข้ามาเพิ่มเติมอย่าลืมติดตามรับชมด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ